Stay Here นอนได้แล้ว EP นี้ พามาใช้ชีวิตแบบ Slow Life กันที่จังหวัดราชบุรี กับที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ที่นี่เลย มหาดไทธาราโฮมสเตย์ ที่นี่จะน่ามาทิ้งตัวแค่ไหนตามมาชมกันเลยค่ะ มหาดไทธาราโฮมสเตย์เป็นที่พักที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย ในอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ซึ่งถ้ามองวิวจากที่พักออกไปจะเห็นภูเขาที่มีรูปทรงคล้ายกับภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่น หลายคนจึงเรียกกันว่าฟูจิเมืองราชบุรี ซึ่งแอดว่าก็ดูคล้ายๆอยู่เลยนะ ที่นี่เหมาะกับการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองมาใช้ชีวิตแบบ Slow Life กับครอบครัวหรือเหล่าเพื่อนพ้อง มีกิจกรรมให้เลือกทำทั้ง แคมปิ้ง ตกปลา พายเรือคายัก หรือจะนั่งเงียบๆ รับลมเย็นๆ แบบชิลๆ ก็เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมไม่น้อยเลย ที่นี่มีให้บริการทั้งบ้านพัก ห้องพัก หรือจะนำเต็นท์มากางเองก็ได้ โดยคิดค่ากางเต็นท์คนละ 150 บาทค่ะ มีห้องน้ำ มีไฟฟ้าให้ใช้ แต่ต้องนำปลั๊กมาต่อเองนะคะ และสามารถพาน้องหมามาพักในโซนกางเต็นท์ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และแน่นอนสามารถจัดปาร์ตี้ปิ้งย่างได้ จะนำเตามาเอง หรือจะมาเช่ากับทางโฮมสเตย์ก็ได้ หรือถ้าใครกลัวเมื่อยหลัง หรืออยากนอนแบบสบายๆ ที่นี่ก็มีบ้านพักและห้องพักให้บริการค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ มาดูโซนบ้านพักกันก่อนค่ะ โซนนี้เป็นบ้านสองหลังค่ะ เริ่มที่ทางด้านขวามือเป็นบ้านพักสำหรับ2คน ซึ่งแบ่งพักได้2ห้อง โดยฝั่งซ้ายเป็นห้องสำหรับ2คนแบบ Garden View ราคา 1,000 บาท และฝั่งขวาเป็นห้องสำหรับ2คนแบบ Lake View ราคา 1,200 บาทค่ะ ภายในตกแต่งแบบสไตล์ไทยโมเดิร์น มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ ซึ่งห้อง Lake View สามารถนอนชมวิวอ่างเก็บน้ำได้จากตัวห้องเลย และด้านข้างยังมีเก้าอี้สำหรับนั่งชมวิวให้ด้วยค่ะ ถัดมาเป็นบ้านพักสำหรับ 6 คน ราคา 2,500 บาท ภายในบ้านพักมีเตียงนอนใหญ่ให้ 3 เตียง เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เป็นแบบสไตล์ไทยๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ มีห้องน้ำ1ห้องพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น และมีพื้นที่พร้อมโต๊ะสำหรับทำกิจกรรมที่ด้านหน้าและด้านข้างตัวบ้านค่ะ และสามารถเช่าเตามาปิ้งย่างได้เช่นกันค่ะ ต่อไปเป็นห้องพักโซนอาคาร แอดจัดมาให้ชม 2 ห้องเลย เริ่มที่ห้องสำหรับ 2 คน ราคา 1,500 บาท ห้องพักตกแต่งแบบเรียบง่าย และมีระเบียงสำหรับออกมารับลมชมวิวด้านนอกให้อีกด้วยค่ะ และถัดไปเป็นห้องพักสำหรับ 3 คน ราคา 1,800 บาท ห้องนี้ก็มีระเบียงสำหรับออกไปรับลมชมวิวด้านนอกได้เช่นกัน วิวสวย สงบ ร่มรื่น เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ แอดว่านอนคืนเดียวอาจจะไม่พอนะ ซึ่งราคาของบ้านพักและห้องพักทั้งหมดจะเป็นราคารวมอาหารเช้าแล้วค่ะ อาหารเช้าที่นี่เป็นแบบโฮมเมด ทั้งข้าวต้มไก่ ไข่ต้มอินทรีย์ ขนมปังธัญพืช แยม และอื่นๆ เรียกว่าปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ มหาดไทธาราโฮมสเตย์ตั้งอยู่ในตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ถ้าขับรถมาตาม Google Map แนะนำให้วิ่งมาเส้นเดียวกันกับที่ไปอำเภอสวนผึ้ง เมื่อเจอวงเวียนให้เลี้ยวซ้ายมาทางอำเภอบ้านคาแทนค่ะ เพราะเส้นนี้จะวิ่งง่ายกว่า และไม่ต้องไปลัดเลาะภูเขาค่ะ และที่นี่ยังอยู่ใกล้กับบ่อน้ำพุร้อนโป่งกระทิง ภายในอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จะมานั่งแช่เท้า หรือจะแช่ตัวแบบออนเซ็นก็ว้าว และดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับที่พักที่แอดนำมาแนะนำวันนี้ แอดว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่สำหรับฮิวพลังงานจากความวุ่นวาย มาใช้ชีวิตแบบ slow life จะมากับเพื่อนหรือครอบครัวก็ดีไม่น้อยเลยค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจกันด้วยนะคะ แอดเป็นห่วงนะ ครั้งหน้า Stay here นอนได้แล้ว จะพาไปนอนที่ไหนอีก ถ้าอยากรู้กดกระดิ่ง Subscribe เลย ขอบคุณทุกการติดตามเลยจ้า